ยศยุพรรณสวัสดีค่ะ วันนี้ไปเก็บผักสวนครัวนะคะ ก็มีผักแพรวแล้วก็พริกขี้หนูยอดขิงนะคะ วันนี้อยากทานส้มตำตำซั่วค่ะ แล้วมีความรู้สึกว่ามีสายตาบางคู่แอบจ้องมองอยู่อะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆ ก็เลยหาดูว่า เอ๊ะ อยู่ตรงไหนนะ ปรากฏว่ามีจริงๆด้วยนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเขามองมาด้วยความน่ารักอะค่ะ ชอบมากเลย ดูดิสีสันก็สวยสดใสเชียวนะคะ บางทีเราปลูกผักสวนครัวไว้รอบๆบ้าน มันอาจจะมีพวกหนอน พวกบุ้ง พวกประมาณงูหรือเขียดจิ้งจกมาอาศัยอยู่ ถ้าเราไม่รู้สึกรังเกียจ ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักที่เขามาแอบดูทุกครั้งที่เรามาเด็ดพริกมาเก็บผักสวนครัวนะคะ จะมีสายตาบางคู่ก็แอบมอง บางคู่ก็น่ารัก บางคู่ก็หวาดกลัว แต่คู่นี้ดูน่ารักค่ะ ตัวยาวมากเลยนะคะ กล้องไม่สามารถที่จะจับภาพยาวๆได้ เพราะว่าสีเขากลมกลืนกับต้นไม้อะค่ะ แยกไม่ออกก็เลยพยายามซูมเจาะๆให้เห็นชัดเจนค่ะ ดูไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ในทุกๆวันมีความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ